เราไปดูกันต่อกับข่าวพี่แอน ทองประสมกันนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยไปแสดงความดีกับคุณจุ๋ยวรัทยาค่ะ เพราะว่าพี่แอนเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดละครสามีตีตา แล้วก็ตอนนี้มีละครเรื่องอย่าลืมฉันนั่นเองนะคะ อย่าลืมฉันนี่ไม่ได้เกี่ยวกับพระนะคะไม่ใช่ตอน 11 โมงค่ะอุ้ยมุกพี่แจ๊กกะลีนหาไหมคะคือล่าสุดเนี่ยนะคะพี่แอน ทองประสมไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวกับคุณนัทมีเรียนั่นเองนะคะ แล้วก็คว้าดอกไม้มาด้วยที่สำคัญจะไปอัปเดตด้วยนะคะ ว่าพี่แอนกับคุณเอธินพันธ์ซึ่งเป็นหวานใจเนี่ยคบหาดูใจกันมา 10 กว่าปีแล้วจะได้เลิกแต่งงานกันหรือยังไปดูเจ้าหญิงของวงการมายาของเรา พี่แอน ทองประสมกันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็ไม่เคยทำอะไรจิ้นๆกันแบบนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันอยู่ในช่วงตอนนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเขามีความสุขอ่ะเขามองเรามาแล้วมันเขาส่งสายตามาทีไรเราก็ร้องไห้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่แอนเคยบอกว่าจะรอเป็นเพื่อนเจ้าสาวของพี่นัทก่อนแล้วตัวเองค่อยแต่ง
อ๋อก็ตอนนี้ก็ส่งนัด ขึ้นฝั่งแล้วเหลือรอของตัวเองเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้มีเลียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอว่าของตัวเองจะยังไงอะไรเงี้ย
เหมือนได้ข่าวว่าพี่แอนอยากมีลูกแล้วใช่ไหมคะพี่
ตอนที่เล่นอย่าลืมฉันกับอยู่กับเฮเดนโจชัวคืออยากมีลูกมากคืออยาก happy แบบนี้แบบคิดถึงเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเขากลับเมืองนอกไปอ่ะความรู้สึกมันก็กลับมาอยู่กับความเป็นจริงเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบไม่มีก็ดีก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องรักใครอะไรอย่างเงี้ย
คิดจะแบบมีก่อนที่จะแต่งอะไรไหมคะพี่แบบฝรั่ง
ว้ายมีก่อนที่จะแต่งเลยเหรอคะ
แบบพี่หนุ่มพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะยากค่ะ อ๋อไม่ แอนก็ไม่รู้นะคะว่ามันแต่เราก็ตั้งใจทุกอย่างไปตามขั้นตอนนะคะอะไรอย่างอยากให้เป็นไปตาม บ้านเอก็ไม่มีพ่อแล้วบ้านแอนก็ไม่มีพ่อแล้วทุกคนก็เหลือแต่แม่ของตัวเองแล้วก็คุยกันครั้งสองครั้งก็รู้เรื่องว่าเดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่แอนกับเอจะเดินมาบอกเองว่าจะแต่งเมื่อไหร่อะไร
ก็ยังไม่รู้ว่าปีไหน
ยังไม่รู้อะค่ะแอนรอปลายปีเดี๋ยวแอนขอถ้าปิดกล้องแอบรักปุ๊บจะให้คำตอบทุกคนทันทีนะคะว่าเมื่อไหร่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบให้เขา record ไม่ต่อใคร เจี๊ยบลิงก์อ่ะ
พี่แอนผมยุ่งไปนิดนึงนะคะแหมนะคะ ก็ดีใจกับพี่แอนด้วยนี่เลยฝาก